ทันโลก Sci and Tech มองแนวโน้มของ AI ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับว่าจะพัฒนาไปทางไหนต่อครับ ความก้าวหน้าที่รวดเร็วทำให้เราได้เห็นความสามารถที่ชาญฉลาดมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องระวังถึงความเสี่ยงจากภัยคุกคามที่ตามมาด้วยครับ ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นพัฒนาการของ AI ที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งการประมวลผลในเวลาอันสั้น และข้อมูลที่เรียนรู้ด้วยจำนวนมหาศาลมากขึ้นครับ รวมถึงยังมีการทำงานใหม่ๆด้วยนะครับ ทั้งการพูดคุยกับเราเหมือนมนุษย์เลย หรือว่าการสร้างภาพเคลื่อนไหวครับ ก็น่าติดตามต่อนะครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอย่างไรครับ นับตั้งแต่การเปิดตัวของ ChatGPT เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา สอง ปีแล้วนะครับ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วงการ AI ตื่นตัวอย่างมาก มีบริษัทอื่นๆ เร่งพัฒนา Generative AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ ขณะเดียวกันก็มีการปรับปรุงรุ่นใหม่ๆ ออกมาขายคุณสมบัติที่ช่วยผู้ใช้งานหลายรูปแบบย้ำว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาเพียง สอง ปีเท่านั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็ทำให้เห็นว่า AI พัฒนารวดเร็วแค่ไหน สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการคาดการณ์ทั้งจากสถาบันการศึกษาและบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ว่า AI จะไปในทางไหนครับ เอ็ม ไอ ที Technology Review บอกว่าถ้าปี สองพันยี่สิบสาม คือปีแห่ง AI สร้างสรรค์ภาพ สองพันยี่สิบสี่
Into a new five-second video.
คือ ปีของ AI สร้างสรรค์วิดีโอ
Recut has now taken
ปีนี้ก็จะเป็นปีแห่งการสร้างโลกเสมือนจริงด้วย AI ครับ และจะกลายเป็นสนามเด็กเล่นแห่งอนาคต Google DeepMind เปิดเผยโมเดลสร้างสรรค์ที่ชื่อว่า Genie ครับ ด้วยความสามารถในการแปลงภาพนิ่งให้เป็นเกม สอง มิติ ที่เราโต้ตอบกับมันได้ และเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็มี Genie ทู ยกระดับด้วยการแปลงภาพให้เป็นโลกเสมือนจริงที่ใหญ่กว่าเดิม เช่นเดียวกับ World Labs ครับ ที่กำลังพัฒนา AI เรียนรู้ภาพและแปลงให้เป็นโลก สาม มิติ ที่จะนำไปสู่การสร้างเกมในอนาคตด้วยครับ
Called a large language
และก้าวต่อไปของโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ใช้เหตุผลมากขึ้น โมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ Large Language Model คือโมเดลที่ได้รับการฝึกฝนเรียนรู้จากการประมวลด้วยข้อมูลมหาศาล และเป็นพื้นฐานสำหรับ Generative AI ครับ
So we really care about this model being useful to
OpenAI เป็น หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าและปรับปรุงความสามารถของ AI จนออกมาเป็นรุ่นล่าสุดอย่าง
everyone, not just the early adopters.
จี พี ที โฟร์ ซึ่งยังมีรุ่นย่อยออกมาอย่าง จี พี ที โฟร์ โอ การใช้เหตุผลที่ว่าก็คือการประมวลผลคำตอบที่อ้างอิงตามหลักการนะครับ โดยเฉพาะโจทย์ทางคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และหาแนวทางของคำตอบทีละขั้นตอนครับ ด้าน Google DeepMind ก็กำลังสร้าง Gemini สองจุดศูนย์ เวอร์ชันทดลองในชื่อว่า Gemini สองจุดศูนย์ Flash Thinking เป็นตัวล่าสุดที่ใช้แนวทางแบบทีละขั้นตอนในการแก้ปัญหาเช่นกันครับ ยังมีอีกหลายบริษัทที่กำลังสร้างโมเดลภาษาขนาดใหญ่ด้วยเทคนิคที่คล้ายคลึงกันด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นสำหรับการใช้งานตั้งแต่การทำอาหารร่างบทความไปจนถึงเขียนโค้ดโปรแกรม และไม่เพียงแค่ป้อนข้อความไปเท่านั้นครับ เวลานี้ยังสามารถอ่านจากภาพผ่านกล้อง หรือพูดคุยโต้ตอบได้ด้วย เชื่อว่าปีนี้จะมีลูกเล่นให้เราได้ตื่นเต้นอีกแน่นอนครับ เมื่อ AI ช่วยประมวลผลข้อมูลชุดใหญ่ได้ด้วยเวลาที่สั้นลง แนวโน้มต่อไปก็คือเราจะเห็นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้เวลาเร็วขึ้นด้วยครับ เห็นได้จากรางวัลโนเบลสาขาเคมีปีล่าสุดนะครับ ที่มอบให้กับผู้ที่สร้างเครื่องมือ AlphaFold จำลองการพับโปรตีนหลายรูปแบบ และผู้ที่สร้างเครื่องออกแบบโปรตีนชนิดใหม่ ปกติการจำลองแบบโปรตีนต้องใช้เวลาหลักสิบปีเลยนะครับ เพื่อหาโปรตีนที่เหมาะสมในการพัฒนายารักษาโรค แต่ AI ทำให้ขั้นตอนเหล่านี้สั้นลงหลายเท่าตัวเลยครับ นำไปสู่ทางออกการรักษาที่เร็วขึ้นด้วย และคาดว่า AI จะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือด้านวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆ เร่งให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยครับ ยังมีอีกหลายมุมมองของ AI ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ที่จะทำให้เราเห็นการพัฒนาทั้งจากบริษัทใหญ่และกลุ่มสตาร์ทอัพ รวมถึงการใช้ประโยชน์ที่อยู่ใกล้ตัวเราในเกือบทุกงานแล้ว ขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องที่มาควบคู่กันก็คือการควบคุมการทำงานอย่างมีขอบเขต และใช้งาน AI อย่างมีความรับผิดชอบ ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่ตามมาด้วย หลังจากที่สหภาพยุโรปบังคับใช้กฎหมาย AI เป็นที่แรกเมื่อกลางปีที่ผ่านมาครับ ผ่านมาไม่กี่ปีนั้นจะเห็นได้ว่า AI นั้นใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้และรับมือกับสิ่งเหล่านี้ให้เท่าทันกับภัยที่อาจจะตามมาด้วยครับ ยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ ที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนมีการทดสอบเครื่องบินไฟฟ้าไร้คนขับ อี เอช สองหนึ่งหก เอส ที่บินขึ้นลงในแนวดิ่งเป็นครั้งแรกและผ่านไปได้ด้วยดีครับ เครื่องบินลำนี้รองรับได้ สอง ที่นั่งมี สิบหก ใบพัด บินได้เร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความสูง หนึ่งพัน เมตร พิสัยการบิน สามสิบ กิโลเมตร ออกแบบสำหรับใช้งานด้านขนส่งและสนับสนุนปฏิบัติการฉุกเฉิน เตรียมขอใบรับรองเครื่องบินภายในปีนี้ครับ นักบรรพชีวินวิทยาในเปรูค้นพบฟอสซิลฉลามโบราณอายุกว่า เก้า ล้านปี เชื่อว่าฉลามตัวนี้เป็นญาติกับฉลามขาวที่เคยอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ครับ ในกระเพาะของมันยังมีซากปลาซาดีนจำนวนมากอยู่ด้วย นักวิจัยเปรูพบฟอสซิลนี้บริเวณแอ่งปิสโก พื้นที่ทะเลทรายร้อนชื้นที่มักจะเจอสัตว์ทะเลโบราณอยู่บ่อยๆครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวสารด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับหรือว่าฟังพอดแคสต์นะครับกันได้ที่เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ครับและกลับมาติดตามทันโลก Science Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ